วันนี้เราก็จะเริ่มนะฮะ นี่ครับผม ปลูก ผักหวานนะครับ ที่เราเพาะเมล็ดไว้เองนะครับผม เราก็จะปลูกนะฮะ ใส่หลุมตรงนี้ครับ หลุมหนึ่งก็อยู่ที่ 5 เม็ดนะฮะ 5 เมล็ด เมล็ดที่งอกออกมา แล้วก็เราก็จะมีต้นนี่ฮะต้นมะรุมนะฮะเอาไว้ให้เขาเป็นไม้พี่เลี้ยงนะฮะแต่ไม่รู้ ไม้พี่เลี้ยงจะรอดหรือเปล่า แต่เราก็ปลูกไปก่อนนะครับผม วิธีการปลูกก็ผมจะเว้นนะฮะ เว้นระยะหลุมนะฮะ 1 2 3นะฮะประมาณ 3 เมตรนะฮะ ต่อ 1 หลุมนะฮะ แล้วก็ตั้งใจไว้ปลูกใกล้ๆริม ร่องน้ำนะฮะเพื่อที่จะ ได้สะดวกต่อการที่เรานั้นจะรดน้ำนะฮะ แล้วก็มีกระบอกรดน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะปลูกแถวนี้ยาวไปถึงสุดปลายที่เลยนะฮะ หลุมหนึ่งก็ประมาณ 5 เมล็ดนะ นี่ให้น้ำมาช่วยปลูก เราเริ่มที่จะขุด หลุมก่อนนะขุดหลุม แล้วก็ เอาเม็ดผักหวานลงไป หลุมหนึ่ง5 เมล็ด ระวังแค่ไม่ให้รากมันหักนะแอร์บนหัวหักได้ไม่เป็นไร ต้องระวังรากมัน ปลูก เป็นรอยนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ใส่หลุมหนึ่งประมาณ 5 เมล็ด ใส่เผื่อไว้ก่อน ในกรณีที่ บางต้นไม่รอดก็จะมีบางต้นไว้เป็นสแปร์ หลุม มี ร้านแอร์มาช่วยนะครับผม ขุดหลุม ลึกประมาณ 50 เซนได้ ขุดหลุมลึกประมาณ 50 เซน แล้วก็ 1 หลุมเนี่ยเราก็จะลง ต้นผักหวานงอกผักหวานนี้ 5 เมล็ด อันนี้เราเพาะไว้เองครับผม เม็ดเขารากเขาก็งอกแล้วนะฮะ ซึ่งผักหวานนี่เป็น เมล็ดที่ มีรากงอกที่ยาวมากนะเนี่ย ก็ไปปลายครับไปปลายตรงนี้ฮะ เขียวๆเนี่ยคือเขาพร้อมที่จะ สลัด เมล็ดออกแล้ว เพื่อที่จะตรงนี้จะแตกออกมาเป็นยอดนะ ยอดแล้วก็ค่อยๆโตเป็นต้นผักหวานนะฮะ ก็เอาต้นมะรุมที่เพาะไว้เหมือนกันครับเอามาลงด้วยคู่กันเลย แต่ไม่รู้ว่าต้นมะรุมเนี่ย มันจะรอดหรือเปล่า จะลงไปก่อน ค่อยว่ากันทีหลัง เรียบร้อยครับ 1 หลุม 5 เมล็ดครับผม เราก็จะปลูกตรงนี้เป็นแนวยาวเลยนะครับ ครับก็เริ่มปลูกกันมาได้นะครับจนถึง ประมาณกลางแปลงนะครับผมนี่ครับ น้าๆนะครับแล้วก็หลานนะครับช่วยกันปลูกนะครับ นะฮะที่ปลูกไว้อยู่ริมบริเวณ ร่องน้ำเพื่อที่จะสะดวกในการรดน้ำนะครับผม อรุณสวัสดียามเช้านะครับผม โดยภารกิจของ ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็คือเอาต้น เมล็ดผักหวานฮะที่ผมเพาะเอาไว้นะครับเอามาปลูกลงนะฮะพื้นที่นี้นะฮะ เราก็จะปลูกไว้ตรงริมนี้เลยครับเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับผม นี่ครับผม ภารกิจของเดือนมิถุนายนเราก็นำ เมล็ดผักหวานนะครับที่ผมนั้นได้เพาะนะฮะเอาไว้นะครับผมส่วนเขางอกออกมาครับแล้วก็เอามาปลูกลงดินนะฮะ นี่เลยนี่เลย นี่ครับผมปลูกกันเป็นแถวแนวยาวเลยนะครับแล้วก็ ดูจาก การปลูกแล้วเนี่ยผมตั้งใจนะครับที่จะปลูกใกล้กับร่องน้ำนะฮะเพื่อที่เรานั้นจะได้สะดวกในการใช้กระบวยนะฮะตักน้ำมารดน้ำต้นผักหวานนะครับผม ก็ในตัวต้นผักหวานนั้นนะครับก็จะมี ต้นมะรุมนะฮะเอามาปลูกด้วยเพื่อให้เขานั้นเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ เลี้ยงต้นผักหวานนั้น ให้เขา ไปเกาะกับรากมะรุมนะฮะ จะได้มีตัวช่วยในการ หาสารอาหารนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ปลูกผักหวานนั้นเป็นแถวแนวยาวไปเลยครับผม แถวแนวยาวไปเลย